ขอบคุณครับ โอเค นี่ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ บรรยากาศของการ เดินทางนะครับ กลับสุวรรณภูมิประเทศไทย น้องๆยังเพิ่งตื่นกันเลย ก็มีแฟนคลับมารอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกันนะครับนะฮะ เดินทางโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต เวียดเจ็ตแอร์ dot com Yeah, see you, my bro. Yeah, I have your contact. Talk to you later. Okay. Okay. นะฮะ กำลังจะเช็คอินนะครับ เคาน์เตอร์ไทยเวียดเจ็ต เวียดเจ็ตแอร์ dot com เท่านั้น เวียดเจ็ตแอร์ dot com เท่านั้น
เป้เป้สับสนละ
นะฮะ เวียดเจ็ตแอร์ ที่นี่เขาก็มีเวียดเจ็ตแอร์คุณผู้ชม เดินทางปลอดภัย นะอ่ะพิธีกร ตื่นหรือยัง
สวัสดี ครับผม
ครับอ่าเรากำลังเดินทางกลับกันแล้วเนาะ
ใช่ครับเราจะเดินทางกลับตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินนะครับพนมเปญ
ครับ
International Airport
อ่าซึ่งเราอยู่ที่เคาน์เตอร์ของ
นี่เลยเวียดเจ็ตนะครับ ขอบคุณสายการบินเวียดเจ็ตด้วยนะครับ
ครับ
ที่สนับสนุนนะครับทริปพิเศษให้กับน้องๆทุกๆที่เลย
ขอบคุณ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณไทยเวียดเจ็ตมากๆนะคะเขาขอบอกว่านุ่มนั่งสบายมาก ที่รองขากว้างมากเลยค่ะ
<laughs> ตอนนี้สองพันสี่ครับ
ยังเช้าอยู่ค่ะพี่วัดเช้าอยู่เช้าอยู่
ยังเช้าอยู่
ไปจ้ากลับบ้านกันถึงแม้ว่ามันจะเช้าอยู่แต่เราก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปนะคะ
ครับ
รอพบกันนะคะสำหรับแฟนคลับไทยแลนด์ไปรอเจอกันเลยค่ะเตรียมรับแรงกระแทกอีกแล้ว
อ่า ครับ เอ่อ
เหรอ
แล้วแรงกระแทกของอะไรครับ
แรงกระแทกของอะไร ของอะไรอ่ะ
landing
แน่ใช่
เอ่อ จากการที่เอ่อเราเดินทางด้วยไทยเวียดเจ็ตมาเป็นยังไงบ้างรู้สึก
โอ้โห
บ่อยมาก
สนุกสนานค่ะเรานั่ง
สนานนั่งสบาย
ใช่หลับ
ก็สบายด้วยค่ะทุกคน
จ้า
หลับแซ่บพูดง่าย
เลิศ
แล้วก็เป็นเป็นสายการบินที่บินแล้วรู้สึกอุ่นใจปลอดภัยตลอดการเดินทางค่ะ
ครับโอเคเดินทางปลอดภัยนะครับหวังว่าเราจะเจอกันใหม่นะครับ
ๆสวยอ่ะ สวยไหม
สวยเลิศมากเลิศมาก เลิศมาก
ตอนนี้เป็นเวอร์ชันอัปเดตแล้วไง
สวัสดีครับ
Walk เหรอ
ตอนนี้เราเออเราอยู่ที่เคาน์เตอร์ของไทยเวียดเจ็ตแอร์เนาะอันนี้เป็นไลฟ์ครับผม
อ๋อ
นะฮะอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างเราเดินทางด้วยเวียดเจ็ตแอร์มาบ่อยแล้ว เขาเป็นยังไงบ้าง service นู่นนี่นั่น
เยี่ยมนะคะก็
นะ
ขับขี่ปลอดภัยไปกับเวียดเจ็ตอุ่นใจ
อ่าฮะ
อุ่นใจทุกครั้งที่เราเขาเรียกว่าเวลาเจอหลุมอะ
ครับ
มันอุ่นใจ
เออ
เออเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะ flow
<laughs> โฟลนะฮะไม่มีกระทงกระแทกให้เห็นนะครับ
ก็ ใช่เอาเอาง่ายๆก็คือว่าเดินทางกับเวียดเจ็ตคืออุ่นใจ
ครับโอเคอ่ะ tie-in เท่านี้ <laughs> ตื่นแล้วเนาะ
ยังไงเท่ปะ
สวัสดีใช่ไหม เรากำลังจะเช็คอินกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเรากำลังจะเช็คอิน
ล่าสุดไทยเวียดเจ็ตเข้ามาดูนะครับ
จริงเหรอคะ
เข้ามาดูว่าเราไลฟ์หรือเปล่าใช่ครับ
ตอนนี้ไลฟ์เหรอคะ สวัสดีค่ะไฮดี้อแมนดาแมรี่เจนเซนรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์
เออ เออ
ไทยแลนด์
มิสแกรนด์ไทยแลนด์เท่านั้น
ใช่ค่ะบินสบายกับไทยเวียดเจ็ตนะคะ
ครับ
แต่วันนี้บินอยู่ที่กัมพูชา
นะ กัมพูชาไปที่สุวรรณภูมินะฮะ
เราไปสุวรรณภูมิฮะ
ครับเลิศมาก
ก็สุดปังอลังการวังเวอร์
ๆเออ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันครับ
ไว้เจอกันนะคะ
sorry
ขอบคุณพี่
sorry ขอทางหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห
นะฮะ เราไปดูตอนตรงเช็คอินนะครับผม
เช็คอินนะ
อ๋อเช็คอินโอเคครับ นี่ครับถอดออกแล้ว โอเค
จาน
ตุ๊กตาจะร่วง
ไหวไหม
โอเค เนี่ยฮะไทยเวียดเจ็ตครับ เราเช็คอินอยู่ ฮะอีกแป๊บนึงก็จะเดินทางกลับกันแล้ว นะครับ พี่หมีน่ารัก ตัวใหญ่มาก นะฮะ เออ เออซ้อมหมุนครับ ซ้อมหมุนนะ ซ้อมหมุนแต่เช้าเลย
แต่เช้าเลยค่ะ
ครับ เออ เลิศ
เอาติดรถเอาใหม่
เอาติด
กับ
เออ เออ
โย่โอ้ยอยากได้อะของใครอะ
อ๋อของพี่อิงฟ้านี่เดี๋ยวให้ดู นี่คือน้องมิกกี้เมาส์
นี่คือมิกกี้เมาส์
อยู่คู่กับน้องเป็ดกับกาบนะครับ
นี่ได้น้องนี้มาใหม่
น้องกับกาบ
น้องเป็ดห้อยกบ
เออน้องเป็ด
นี่น้องกบห้อยเป็ด เนี่ยน้องกบห้อยเป็ด
เลิศ นะฮะ สุดยอด
โอ้ยน่ารักมาก
เออยังมีคนบ๊ายบายอยู่ เดินทางอย่างปลอดภัยสบายใจด้วย เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม
หิวข้าวค่ะตอนนี้
ครับ เหมือนกันนะ คิดว่าเราจะไปหาอะไรกินข้างในกัน อ่า เข้าใจได้นะครับที่พูดมาก็มีเหตุผล
ใช่ค่ะ
นี่อ่าคุณโสพินนะฮะ เป็นเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ Cambodia มาส่งเราด้วย น้องฉลุ เร็วมาก เออ
เอาไปไป
ขออีกทีหนึ่ง เฮ้อ เลิศ แว่น
จบ
เลิศ จบ จบ
ดูนะคะวันนี้
แปดหรอ
เออนี่นี่นั่นใหม่เกือบใส่ยีนละ
ไม่ได้นัดนะเนี่ย นี่ไม่ได้นัดกัน
อ๋อ ไม่ได้นัดหมาย
อ๋อได้ ไปไหนนะ
ไม่ได้นัดหมายเลย
โอจ๋า
จ้ามาก
ต้องขอบคุณชุดสวยๆด้วยนะคะที่ออกสปอนเรานะคะ
ครับจาก เออ
ว่าจังไหน
อืม นี่กำลังเช็คอินนะครับ ไทยเวียดเจ็ตครับให้ด้วย เวียดเจ็ตแอร์เห็นนะ เจน อ่า เวียดเจ็ตแอร์ อุ้ย
อีกระเป๋าฮะไอ้
สวัสดี
ไฮ
ไปไหนวันนี้
วันนี้เราจะไปกรุงเทพมหานคร
อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธรามหาดิลก
โอม
วันนี้เราจะไป
เทมหานคร
กรุงเทพมหานค ร
อืม
ปริมณฑลไม่ใช่
ไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้อง เดี๋ยว
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวมันจะเป็นดราม่า
คือดามา
ดราม่า
โอ้ย
ไม่มีใครแก้ให้เลย
อ๋อหนูได้ยินไม่ชัด
น้องชมพู
แหม นึกว่าจะเป็นดราม่าแม่มันจะเป็นดราม่า
ดราม่าเออ
เลิกเล่นเถอะ
แต่เช้าเลยแต่เช้าเลย
น่าจะไม่รอด
อยากจะร้องเพลงให้ฟัง
เออ ลองร้องเพลงเกี่ยวกับไทยเวียดเจ็ต
ร้องเพลงอะไรนะ
แต่งเพลงเกี่ยวกับไทยเวียดเจ็ตสักสองท่อน
โอ้โห
เวียดเจ็ตดูอยู่ เวียดเจ็ตดูอยู่ เอาใจหน่อย
ไม่ใช่พี่เชไม่ใช่พี่ชม
คิดไม่ทันอ่ะ
คิด
คิด
เรา
ไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันอ่ะ
ใช่เราไม่ใช่อันนี้นะศิลปินเราเป็นนางงาม
เออ เออ
นางงามจ๋าเลยเราใส่ส้นสูงนี่จิ๊กส้นสูงมา
เออ ไหนส้นสูง อันนี้ส้นสูงนะฮะ
ใช่
โอ้ โหรองเท้าน่าขโมยซะเหลือเกิน ฮะ
ดูแบบเงาเงา
<laughs> สวย เลิศเลย
ไปคิดเพลงก่อนไปแต่ง
ดูเงาเงาดูแบบ
อ้าว
ไปแต่งเพลงก่อน
พูดอะไรสักเล็กน้อยถึงเวียดเจ็ตหน่อยครับ ก่อนจะเดินทางไป
ก็เวียดเจ็ตนะคะเป็นสายการบินหนึ่งในเอ๊ะเป็นหนึ่ง
หนึ่งเดียวในใจของน้อง
ในสายการ ใช่เป็นสายการ เป็นสายการบินใช่ปะถูกปะ
ยังเช้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถือว่ายังเช้าเกินไป
เป็นสายการบิน
ครับ
ที่หนึ่งอยู่หนึ่งในใจของพวกเรา
ใช่
ไม่ใช่แค่พวกเราคือมาละเอ้ย
อ่ายังเช้าอยู่
เป็นหนึ่งในใจของมาลัยไม่ใช่แค่มาลัยแต่เป็นของพวกเราเออ
เออ เออ อ่าถือว่ายังเช้า
ไม่ก็คือเราอ่ะจะต้องบอกว่าสายการบินเวียดเจ็ตเนี่ยเป็นสายการบินหนึ่งเดียวในใจที่เรารู้สึกว่าเราขึ้นทีไรเนี่ยก็อุ่นใจสบายใจทุกครั้งเลย
ใจคน ใจ อ่า
ใช่ครับ
เวลาหลับก็คือแบบหลับสบายตื่นอีกทีอ้าวถึงที่หมายแล้วเหรอ
ใช่ เออไม่รู้ตัวเลยเออ
เขานอนเต็มอิ่มนะเขาดูนอนเต็มอิ่มนะ
ใช่
เออ
ใช่ก็คือสะดวกความ
จ้า
อ่ายังเช้าอยู่
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรมาอะไรที่
ก็ให้ความ
เออ
ก็ให้ความสะดวกสบายให้ความผ่อนคลายแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะคะการบริการที่แล้วก็ใส่ใจอ่าผู้เดินทางทุกๆคนเลยค่ะ
ครับ เออ เออมันต้องอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็บางทีก็ใจดีมากบางทีเราเนี่ยโหลดกระเป๋าแบบเกินยี่สิบกิโลอย่างเงี้ยเขาก็ให้นะ
อ๋อจริงเหรอเลิศ
แค่บางคน
แค่บางคน
ถ้าน่าจะสวยๆหล่อๆเขาให้อยู่แล้ว
แต่ให้ไม่เยอะหรอกให้หนึ่งให้หนึ่งโลแล้วกัน
เดี๋ยวสักพักสักพักพรุ่งนี้คนเดินทางมาแห่กันมาเอ้ามิสแกนบอกว่ามันเกินได้ยี่สิบกิโล
สอง เมื่อกี้เป็นแค่การแสดงนะคะทุกคนจริงๆมีสติเต็มเกินร้อยด้วยซ้ำ
อ่าโอเคนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณไทยเว
ครับ
น้องนอน
เจด้วยนะคะ
น้องนอนน้อยค่ะอาจจะ
น้องนอนน้อย
แต่นอนนะ
พูดอะไรแบบว่าชอบแบบอ้าถูกถูกต้องลูก
เออ ครับเมื่อคืน
นอนน้อยแต่นอนนะเมื่อคืนเมื่อคืนกินอะไรแล้ว
นอนน้อยนอนนะ ตีสองบอๆแล้วได้
เมื่อคืน
เอ๊ะสาม
นอนตี
อ่า
ลูกเรากลับมาถึงก็สามแล้ว
สาม
น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระส่ายเออเออเออ
ก็ใส่ น้องนอนไม่ได้
เออ
ตั้งใจเหรอเมย์เต็มที่
คือพี่โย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 
พอเดี๋ยวลิขสิทธิ์มา
โอ้ไม่ แล้วร้องคือแบบ
นะน้องราชกินครับ
ใช่ครับผม
เวเจ็ดครับ
ใช่เวทเจ็ตนะคร
เดี๋ยวเราจะอยู่กัน
ั บ
ตรงเคาน์เตอร์นี้ สักระยะหนึ่งพอเช็คอินเสร็จเราก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะฮะพอได้เวลา boarding time แล้วคุณผู้ชมนะฮะ
ตอนนี้กี่โมง
เอ่อนี่ฮะ
สิบโมงสิบโมง
อู้ ยังมีเวลาอยู่เนาะอ๋อ
ใช่
กลับมาสี่ห้านาทีนะครับ ขอบคุณ เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม อีกครั้งหนึ่ง
คนต่อไปใคร ต่อไป เนี่ยต่อทั้งนี้เลยใครคนต่อไปต่อ
สัมภาษณ์เอ็นดี Cambodia แป๊บนึงนะฮะเพราะว่า เอ็น ดี Cambodia เขาก็สัมภาษณ์น้องเหมือนกัน นะจ๊ะ นะฮะ อ่าต้องมีโชว์วัคซีนวัคซีนอะไรกันด้วยนะฮะเข้าประเทศไทยนะครับ ได้มาแล้วเวเจ็ตนี่สะดวกสบายมากว่องไวง่ายสุดๆเออ
บินสบายหายห่วง ขึ้นไปปุ๊บ
ครับ
หัวถึงเบาะปุ๊บ
เมื่อไหร่ก็หลับทันที
ขึ้น
เออ
นิ่ม
เออ
ลง นิ่ม
เออ
สบาย
เลิศ สุด
จะบอกว่าถูก
เขาเรียกว่าอะไรนะผูกจิตผูกใจกับไทยเวียดเจ็ตไปแล้ว
โอ้โหฝังในจิตวิญญาณ
เฉียบ
ครับ
ต่อจากนี้จะบินที่ไหนไม่ได้แล้วนอกจากไทยเวียดเจ็ต
เลิศที่สุดปรบมือ
เพราะว่า
สุดยอดเออโบบาแต่เช้าเลย
เช้า
<laughs> ครับ
ไม่เป็นไรจะ flight ไหน ก็ต้องไทยเวียดเจ็ต
ก็ น่าสุดจริง
มีทุก flight ตั้งแต่เช้ายันดึกเอ้ย
ๆเออ เอ้ย
ขอไอก่อนแล้วเลย
ไอไปก่อน
I love you
เอออ่าเนาะนี่ความแข็งแรงของไฮดี้พลังใบ นะฮะถ้าไม่มีใบก็ไม่แข็งแรงขนาดนี้
มันก็เกินอย่างนั้นเท่าเดิมทุกรอบเลยนะ
อ้าวเหรอไปดูครับ
ครั้งที่แล้วก็เกินมาเท่านี้เหมือนกัน
เออดูว่าเขาจะให้หรือเปล่านะฮะ
เราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะแต่เราได้ของขวัญเพิ่มขึ้นจากแฟนคลับ
ครับ
อ่
นะ
เออี
าตอบด
ตอบดี
โชว์วัคซีน
นะ
Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย อยากลามากจริงๆ
นี่เสียอยู่นี่เสียอยู่ข้างหลังนะ เสียกับชาลอตเนี่ยเช้าๆเนี่ยเขา จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับเราจะได้เห็นภาพคร่าวๆน้องๆทำงานหนักกันมากนะคุณผู้ชม ให้น้องๆได้ทำงานกันก่อนนะเช็คองเช็คอินกันให้เสร็จเรียบร้อยกระเป๋ามันเยอะมากมายสัมภาระมันเยอะแยะนะครับ นะฮะจะได้ไม่เสียเวลากันมากคุณผู้ชมเพราะต้องเดินทางรีบเดินทางกลับสุวรรณภูมิกันนะฮะยังมีงานตรงงานต่ออีก นะ อ่าโอเคโหลดกระเป๋ากันไป นะน้องๆกำลังวุ่นๆอยู่นะครับ เพราะว่าต้องเช็ค recheck ทุกอย่างว่าสัมภาระสัมภาระเอาไปครบหรือเปล่าในเจ้าของจากแฟนคลับในเจ้าของสัมภาระตัวเอง นะครับ ก็อยากจะพาไปคุยทุกคนนะฮะแต่ว่าเราให้น้องๆได้ทำอะไรเสร็จก่อนดีกว่าครับผู้ชมนะ เออยังมีเวลาอีกหลายครั้งที่เราจะได้พูดคุยกับน้องๆนะครับ เออ ชาลอตน่าจะไปเข้าห้องน้ำนะคุณผู้ชมนะ นี่นี่ทีมงานนะนี่ เอ็น ดี เอ็น ดี Cambodia มีคนถามหาอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับเอ่อรู้สึกว่าดีใจมากๆครับ ในชีวิตครั้งแรกที่ได้ เจอกลุ่ม
อ่า
แบบ One Family Miss Grand Thailand and Miss Grand Cambodia ครับ
ค รับ
คือทุกคนแบบสนุกมากและเมื่อคืนนี้แบบงานแบบ
ครับผม
very very amazing everybody enjoy ครับคือ
ครับ อ่า
ขอบคุณครับ
อ่า
เอ่อคนไทยทุกคนที่สนับสนุน Miss Grand Group
ครับ
แล้วก็ Miss Grand Cambodia เราก็เต็มที่ครับ
อ่า
และเวทีนี้เป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศกัมพูชาด้วยนะครับไม่ว่าในประเทศไทยหรือว่าประเทศกัมพูชา
ครับ
ที่นี่ก็เป็นทุกคน แบบ welcome มากครับ คือตื่นเต้นเวทีของ Miss Grand Thailand Cambodia
อ่า
Miss Grand Thailand กับ Cambodia ครับ
ครับโอเค
ขอบคุณมากครับ
ให้พูดถึงวัน final ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมของ Cambodia
ครับเอ่อวัน final วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหน้านะครับ เราจะมี
ครับ
อีกสี่ competition ครับประกวดคือมีวันที่เอ่อ swimsuit competition แล้วก็มี national costume แล้วก็ preliminary แล้วก็วัน final วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ทุกคนวันนี้เรามีคนมาเข้าร่วมประกวดเยอะตัวแทนให้ทุกจังหวัด
ครับ
แล้วก็ประเทศที่มีคน Cambodia อยู่เยอะ
ครับ
ก็แบบเป็นปีนี้เป็นเอ่อเอ่อคือสิบปีของ Miss Grand International ด้วยเราจะทำให้ยิ่งใหญ่ครับ ก็ขอบคุณที่คนไทยแล้วก็คนเขมรทุกคนที่เขาเป็นเป็นให้กำลังใจให้
อ้าว ครับ
Miss Grand Cambodia เติบโตเร็วมาก ปีนี้
ครับ
เราติดอันดับหนึ่งของประเทศแล้วนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ เออ เออ แฟนคลับก็เรียกร้องมาเหลือเกินว่าอยากให้ถ่ายทุกคนให้ดูทุกคนเนี่ยน้องๆเพิ่งตื่นกันเนี่ย โอ้ยใจเย็นๆกันหน่อย เป็นไงมาม่า ได้ข่าวว่ากินมาม่ามาเมื่อเช้า หิวมาก เออคนใส่ฟิลเตอร์เห็นไหม
วันดาวน์โหลด
ใช่ คนใส่ฟิลเตอร์ซึ่งฟิลเตอร์ยังไม่มีนะตอนนี้
ไฮ
นะฮะ เออ เดี๋ยวพาไปดูทุกคน โชคซีนเร็วๆ เดี๋ยวเราจะต้องรีบเข้าไปแล้ว
นี่ค่ะฉีดตั้งแต่
คนละยาวัคซีน คนละวัคซีนนะฮะ เออ เออ เพราะเราเราจะอยู่ที่นี่ช้าไม่ได้นะ
แป๊บเดียวเพราะว่าหนูบันทึกไว้ในโน้ต
เออต้องรีบเข้าไป เออ ใช่
นี่
อ่ะโชว์โชว์โชว์
ไม่ต้องมาโชว์พี่โจโชว์นู่น
อ่าโอเคโอเค อยากเห็นก็พาพาพาไปดูกันคร่าวๆ นี่ น้องอยู่นี่ อ่า อยู่นี่ครบเลยนะครับ แต่เย็นๆนะทุกคนนะ ยังเช้าน้องอาจจะไม่อยากคุยเท่าไหร่
มาริมา
นะ
อย่าลืม
เอาคร่าวๆเอาคร่าวๆไว้ดูอีเวนต์หน้าเนาะแฟนคลับโมโหใหญ่แล้วว่าทำไมไม่ไปคุยกับน้องๆเยอะแยะแบบอ๋อ
อย่าวีนอย่าวีนแต่เช้านะเริ่มต้นวันเราต้องแบบใจเย็นๆหายใจเข้าลึก่ๆลมหายใจเข้าลมหายใจออกและดอกไม้บานอุ๊ย
เออ เออ ใช เออ โอ้ย
เกือบละ
เกือบไปละ
เป็นมุก
เออ
ใส่แว่นดีปะ
ดีนะ
เออ
โอ้คนละอืม
ตายละ
โอเค มุกคลาสสิกที่สุดนะครับ
ตอนนี้นะคะคือคนยังไม่ครบเพราะว่ามีหนึ่งบุคคลที่ไปรีคู่
<laughs> เออ เออ
ว่าเขารีคู่ตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
แต่ไม่บอกหรอกนะเป็นว่าเป็นใครอ่ะ
เออ ไม่บอกหรอกนะฮะ
ขึ้นต้นด้วยนอนหนู
นอหนูนะครับผม
เดาไม่ออกเลยนะ
เดาไม่ยากเลยนะ
เดาไม่ฮะเดาไม่ยากเลยเหรอ
<laughs> อันนี้เขา เออ นี่
นี่เราได้น้องเป็ดมาเราโชว์แล้วแหละแต่เราอยากโชว์อีกเพราะมันน่ารักมาก
ครับ น่ารักมากอันนี้
เดี๋ยวเราจะไปหาหมวกใส่แบบนี้
อ่าจะได้เหมือนน้องเป็ด
ใช่แฟนคลับให้มาเมื่อวานนี้น่ารักมาก
แล้ว แล้วกบมาสะพายด้วย ให้เหมือนน้อง
ใช่
ให้เหมือนน้องกบ
มันน่ารักมากเลยนะ
นะฮะ
เอ่ออันนี้ของหนูค่ะของหนู
เออ
นี่ค่ะ
ใจเย็นๆนะฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องวีน เสีย แฟนคลับวีนใหญ่เลยในไลน์ว่า พี่โจไม่ไปคุยกับทุกคนเลยนู่นนี่นั่นแล้วถ่ายแต่คนเดิมๆอย่างนู้นอย่างนี้บอก
ใครวีนพี่โจพูดมา
เยอะแยะเลย บางคนก็เข้าใจบอกว่าโอ้ยังเช้าอยู่อ่าอ่าอ่าเออเออเออ
ใครวีนพี่โจ
มันยังเช้าอยู่นะ นี่ให้เห็นเป็นบรรยากาศภาพรวมนะครับ ว่าเรากำลังเช็คอินอยู่ที่ vietjet air dot com เท่านั้นแหละ
ต้องเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆแบบเฉลี่ยกันดูไลฟ์สดอ่ะมิสแกรนด์มีสิบคนไม่ได้มีแค่คนสองคนนะคะ
เออ ใช่ ใช่ ก็ดูบรรยากาศไป
ไอ้หนูดีอะ
เราต้องนึกถึงคนอื่นด้วย
เออ
หนูดียังไม่มาเลย
เอเซได้ว้าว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 เอเซได้ช้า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 
นี่เขาจะไปกันแล้ว เออ เออ โปรโมทแล้วหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวจะไปแล้ว
อ่ะฟังกันหรือยัง
ฟังแล้วครับ
คนในนั้นอ่ะคนในนั้นมันค่อนข้างจะเลิศ
นะฮะ ตอบแทนหน่อย มันเลิศ
เขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ shining
ชายนี่นะ famous
ค่อนข้างจะสวยมาก
ครับ
ค่อนข้างจะ so wow ค่อนข้างจะ
อ่า
famous
โอ้ สุด
แล้วเสียงเขาค่อนข้างจะไพเราะ
สุดจริงๆครับ
แล้วท่าเต้นของพี่เขาอ่ะ มันทำให้เราใจละลายกันค่อนประเทศ
ปังที่สุด
แทบจะทั้งประเทศ
เออ
แต่ว่าอีกครึ่งประเทศที่ไม่กรีดอ่ะเพราะเขากรีดตอสอยู่อ่า
อ่าเอาไป ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะตัดไลฟ์แล้ว ตัดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ทำเต็มที่เพื่อทุกคนนะครับผม
เวอร์วังอลังการ
เออ
ยกให้นี่
อ่า ไปไปละ ไปละ ไปละ ไปละเอาเท่านี้นะครับผม
บ๊ายบาย
เออ เต็มที่แล้ว เต็มที่แล้วนะฮะเอาเท่าที่ได้
เออสวยไหมถามแค่นี้
สวยครับผม
ค่ะ
นะฮะ
บ๊ายบาย
เข้าใจทุกคนนะครับผม แต่เราให้ดูกันคร่าวๆ เพราะว่ามันต้องเร่งรีบกันจริงๆ นี่มันจะ departure แล้วนะคุณผู้ชมนะ และน้องๆแต่ละคนเขาก็เช้าๆกันด้วยทำงานหนักมาบางทีเขาอาจจะอยากอยู่เงียบๆบ้างนะ เออ มันเป็นปกติของมนุษยชาติคุณผู้ชมเข้าใจกันหน่อย
แรงอ่ะ so แรง
นะ เออ อ่ะ
you are so แรงนะ
เดี๋ยวเราจะ <laughs> เดี๋ยวเราจะตัดไลฟ์กันแล้วนะครับ
อ่า ไว้เจอกันนะคะ
เป็นตากล้องมันไม่ได้ง่ายนะจะ
ไว้เจอกัน
ไม่เลย
บอกให้ถือกล้องมันเหนื่อยก็
อ่า
เออ
หนักก็หนัก
ต้องเดินถอยหลังอีก
เออ
ใช่
โอ้ my
อ่ะ เอาตัดแต่เท่านี้นะ
สิบคนจะ control ยังไง
เดี๋ยวเราจะไป ตรวจกันแล้วนะครับ ตรวจคงตรวจของเข้าตมตมนะครับ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย